วันนี้ทุกคนนี่ตอนนี้นะคะซอฟกำลังทำน้ำผักอยู่นี่ ตอนนี้กำลังทำน้ำแครอทนะคะ ตอนนี้กำลังให้มัน พุชออกมานี่ <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆเนี่ยนอกจากซอฟชอบกินขนมแล้วเนี่ยซอฟชอบกินผักด้วยเอ๊ไหนใครไม่ชอบกินผักบ้าง ยกมือขึ้น <laughs> กินผักอะดีนะ เพราะว่าผักเนี่ยมีเขาเรียกว่าประโยชน์เยอะเนี่ยอย่างอันนี้ที่พี่ซอฟถืออยู่อันนี้นะคะ เป็นเพิ่งทำไปเมื่อกี้นี่เป็นน้ำใบบัวบก ใบบัวบกเนี่ยช่วยให้เรามีนอกจากเขาเรียกว่าอะไรนะ นอกจากแก้รอยช้ำหรือความช้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถช่วยเรื่องของสมองอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนะอ้าวมันติดต้อง ตำลงไป <laughs> นะคะจะช่วยในเรื่องของสมองช่วยในเรื่องของการหมุนเวียนของเลือดทำให้เราช่วยให้เรามีความจำดีนะคะ ความจำแม่นยำอะไรแบบนี้ส่วนแครอทเนี่ยแครอทจะช่วยเรื่องผิวพรรณทำให้เราดูผิวเนียนๆไม่อยากใช้ว่าแบบกินแล้วขาวแต่กินแล้วจะรู้สึกแบบผิวดูมีสุขภาพดีอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอร่อยมาก เนี่ยโอ้ยนี่มาดูใกล้ๆ นอกจากมีน้ำออกมานะคะ มีกากออกมาด้วย ดูกากสิดูกากของมันค่อยๆออกมานะคะนี่ กินผักเนี่ยเป็นอะไรที่ทานง่าย หาซื้อก็ง่าย ราคาก็ถูกนะคะ ที่สำคัญเนี่ยประโยชน์มันเยอะมากเลยนะคะ ใครที่ไม่กินผักลองกินผักดูแล้วจะรู้ว่ามันดี จริงๆนะจากซอฟคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีโอกาสลองกินผักดูรับรองมันดีจริงนะคะ แล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ ชวนอาม่าชวนอากงทานด้วยกัน รับรองค่ะทำกินแบบนี้ทุกวัน อ่อนกว่าเยาว์ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่อนกว่าวัยแน่นอนนะคะเย้ได้แล้วมันคือแครอทผสมใบบัวบกนิดนึงเพราะเมื่อกี้เพิ่งทำใบบัวบกแล้วก็ทำแครอทนะคะนี่อย่าลืมกินผักด้วยกันเยอะๆนะคะ